โดยปราศจากเหตุขัดข้องทุกประการดังนั้น
สุขสบายดีพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องเนาะ ไปแห่หม่องปลงศพ
มาถึงเวลาสิบโมงสิบศูนย์นาที
นี่พี่น้องเนาะ ไปไปอัญเชิญศพ สู่หอพระเมรุไปพี่น้องไปกันเลย
ขออธิษฐาน
เดี๋ยวเพิ่นก็สิเคลื่อนย้าย ศพยทานเนาะลงมาทางนี้ล่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปแห่น้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ไป ถวายคูณย่อนี่ล่ะประมาณนี้เนาะพี่น้อง
เออ เนาะวันนี้ก็
ทั้งเด็กวัด
ขนาดไป
คือว่าสังกะรีน่ะก็ซอยกันพีุ่น้อง
สาธ
ก็ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาทางใน
ส่วนว่าประรำพิธีตัวนี้ก็สิเป็นเอ่อ
หกสี่
เป็นเจ้านาย ชั้นสูงของเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ ก็สิได้มานั่งอยู่บริเวณนี้พี่น้องเนาะ เป็นเจ้านายก็เป็นผู้ใหญ่เป็น ชั้นผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาอยู่บริเวณนี้ เฮ็ดหยังอันนี้นะ คือบ่เข้าใจ น้ำสางแก้วโดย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 
เออเอานิมนต์เด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์
โอ้เข้าใจละบัดนี้ มันเป็นพิธีเนาะ
เนาะเออในเป็นอันนั้น
มีมีหม่องเดียวนี่บ่น้ำสางแก้ว
ทางนี้ยังอยู่ขน่อย นี่ทางนี้ยังบ่มีผู้ใดขน่อย
อ๋อหม่องนี้สิมีน้ำสางแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดพิธีของเพิ่นนี่ล่ะอยู่ประมาณนี้ จะเฮ็ดน้ำสางแก้ว โอ้มีผ้าขาวพร้อมบ่ โดยมีมีน้ำสางแก้วแล้วก็มีผ้าขาวผ้าหนึ่งเนาะ โดยโดยโดยแล้วก็มีต้นต้น ต้นกระพึก เนี่ยอยู่ประมาณนี้พี่น้องเนาะ โดยโดยโดย เป็นประเพณีของคนลาวเขาตรงนั้นนี่ก่อนสิวาง เพลิงหรือว่าเคลื่อนย้ายศพขึ้นมาต้องมีน้ำสางแก้วมีผ้าขาวแล้วก็มีต้น กระพึก <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เห็นดอก
เนาะตอนนี้ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เนาะก็เดินทางมาเนาะขน่อยเนาะ
โอเค ขอโทษเด้อหัวหางเด้อ <laughs> อยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะก็สิมีผ้าขาว เนี่ยเป็นขึ้นว่าเป็นบุญปลงศพของ
เนาะกะพระเดชพระคุณทางพระอาจารย์อุทัย
ญาทาน ผู้ที่เป็น
เป็นเดินทางมาแต่นครหลวงกำมาหอดมาถึงเนาะขน่อยเนาะ
อพสบ่เพิ่นเอิ้นอพสเด้อเนาะ เพราะฉะนั้นก็สิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
สาธุ ขออนุโมทนาเด้อขน่อย
เนาะพี่น้องเนาะก็เขามานั่งในพิธี อยู่ประมาณนั้น
เออเอาเบิ่งให้ในเด้อขน่อยเสียงมันมันฮ้อน
ไป ย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง
ในตอนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ส่วนทางนี้ก็สิเป็นพระเป็นเณรเนาะพี่น้องเนาะ
ลงมาเลยเพื่อไปหอพ่อแม่นั่นนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์
มานั่งมาพำนักมาพักอยู่นี่
ไปไปนั่งบอนเนาะเอาน้ำดื่มเรียนเชิญเด้อ
อยู่ทางนั้นก็สิเป็นพระชั้นผู้ใหญ่
เอาขน่อย พอหอดงานแล้ว
พี่น้องเนาะก็อยู่ประมาณนี้
เออตัวที่ต้อนรับครูบาอาจารย์บายซีไปเบิด
ตอนนี้ก็มีพระโฆษก <laughs> มีพระโฆษกอีกผู้หนึ่ง
เนาะตอนที่ยังบ่ทันได้หอดมือว่าเออตัวเอางานหับงานฐาน
เนาะเป็น หน้าประจำพิธีก่อนที่ว่าก่อนสิเอาเข้า
เอางานเด้อโดยขนาด
ก่อนสิเอาขึ้น
อ่าเรื่องนี้เด้อไม่ออกเนาะพอหอดงานเลยตัวน้อยเนาะแต่จักสิว่าจังไดหน่อยมันตันทางครูบาอาจารย์นี่นะพัดลม
ตอนนี้ก็สิเป็นนักเรียนเนาะพี่น้องเนาะ
ลงมากันหน่อย
<laughs>
เออ
นักเรียนเป็นมหกมเจ็ดพี่น้องอยู่พี่มันมีมเจ็ดนำเนาะประมาณนี้
เออพอเอามาเบิ่งแลพัดลมนี่มันตันทางบอนครูบาอาจารย์
รอรับรอรับ
เนาะเออเอาแม่ออก
ศพเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นขบวนพี่น้อง แห่ศพ ของยาทาน พี่น้อง
<laughs>
บ่ กาสิวนอยู่ประมาณสามรอบนะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้เขาก็ได้เก็บภาพไปข้างเมืองมาให้พี่ให้น้องได้เห็นแล้วก็สิวนอีกประมาณ สามรอบเขาก็ได้หนึ่งรอบพี่น้อง รอบที่สองกำลังเขานะพี่น้องเนาะ ก็ยังสิขึ้นสู่หอพระเมรุ อยู่ประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ ในช่วงในช่วงไอ้ วนรอบนี่ก็จะมีการโปรยโปรยดอกไม้ จะมีการโปรยดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะก็มีเงินโปรยเงินนำ มีโปรยเงินโปรยดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ ก็บริเวณอ้อมข้างก็มีประชาชนหรือว่ามีพ่อค้าพ่อขายมี หลายๆของประชาชนก็สิ หลั่งไหลมาพี่น้อง มารอส่งสการก็คือภายใน มื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะประมาณเที่ยงคืนเพิ่นก็สิได้วางพระเพลิง สิอยู่ประมาณนี้ สิบโมงคืนบ่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้พี่น้อง เป็นรอบที่สามแล้วบัดนี้ เพิ่นสิได้เอาขึ้นหอพระเมรุ ประชาชนหลั่งไหลมาโอ้ยหลายๆพี่น้อง ฮอดรอบที่สามสุดท้ายเพิ่นก็สิพาขึ้นทางทิศตะเวนตะเวนหยังตะเวนออกเด้เนาะ สิขึ้นจากทิศตะเวนออกพี่น้อง
กลับไป
หือ ก็สิได้นำ ศพของยาทานเนาะพี่น้องเนาะขึ้นสู่หอพระเมรุ เพราะว่าครบ สามรอบ ย่างอ้อมสามรอบเนาะพี่น้องเนาะ คน คนสัวสารทิศเนาะพี่น้องเนาะของชาวเมืองจำพร คือแก่งกอกหลั่งไหลมาสัวสารทิศพี่น้อง หลายคนหลายหลายหลายเป็นประวัติการ
ແລ້ວກໍພິເສດກໍທັງການນຳຂັ້ນເມືອງກໍມີຫຼາຍທ່ານ ທັງດຳລົງຕຳແໜ່ງ
พี่น้องต่อไปเพิ่นก็สิเราพุทธประวัติของยะทานนะพี่น้องเนาะ
อนุเคราะห์ให้มาร่วมงานนำ
เฮาก็พอให้สำนึกซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ ที่ว่าเฮาได้ ไปเลาะ เซิ้นหอพระเมรุนะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์ก็อยู่ประมาณนี้คลิปนี้สิสรุปไว้ส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อ สุดท้ายพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี